พระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณที่ประทับชั้น สิบ อาคารอัครราชกุมารีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ทรงบรรยายในรายวิชา Oncogenesis การเกิดโรคมะเร็ง พระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ สาม คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ครั้งที่ สี่ โดยในวันนี้ทรงบรรยายหัวข้อ กลไกการเกิดพยาธิสภาพของมะเร็งในระดับโมเลกุลและระดับเซลล์ กุญแจไปสู่การรักษาในอนาคต ซึ่งปัจจุบันมีการใช้เทคนิคการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงและการแสดงของยีนต่างๆ ในผู้ป่วยแต่ละราย ทำให้แยกความแตกต่างของมะเร็งแต่ละชนิดในระดับยีนได้ ส่งผลให้การพยากรณ์โรคมีความแม่นยำขึ้น ทรงยกตัวอย่างเรื่องการพัฒนายากลีเวกในการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดชนิดเรื้อรัง ซึ่งเป็นยาตัวแรกที่พิสูจน์ให้เห็นความสำเร็จของหลักการรักษามะเร็งแบบมุ่งเป้า ซึ่งจะนำไปสู่ความก้าวหน้าทางการแพทย์ด้านมะเร็งในอนาคต ส่วนการรักษาโรคมะเร็งชนิดเซลล์บำบัด ทรงยกตัวอย่างการรักษาแนวใหม่ในผู้ป่วยมะเร็งทางระบบเลือดด้วยเซลล์บำบัด ที่อาศัยหลักการทางภูมิคุ้มกัน จนได้นวัตกรรมคาร์ทีเซลล์ ซึ่งพบว่าได้ผลดีในผู้ป่วยมะเร็งทางระบบเลือดที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาใดๆ สูงถึงร้อยละ ห้าสิบถึงแปดสิบ ได้รับการยอมรับจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกา และปัจจุบันมีการค้นคว้าหาแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพการรักษา และกระบวนการยับยั้งการเกิดผลข้างเคียง เพื่อให้ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และเรื่องอนาคตของการรักษาโรคมะเร็งด้วยเทคโนโลยีตัดต่อยีนที่เรียกว่า คริสเปอร์ แคส ไนน์ ซึ่งสามารถแก้ไขรหัสพันธุกรรมในตำแหน่งที่ต้องการได้อย่างแม่นยำ จากการศึกษาทางคลินิกพบว่ามีศักยภาพสูง สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการรักษาโรคมะเร็งหลายชนิด โดยเฉพาะในผู้ป่วยมะเร็งชนิดดื้อต่อการรักษา แต่การนำมาใช้จริงยังต้องผ่านการศึกษาและตรวจสอบความปลอดภัยอย่างละเอียด เพื่อให้มั่นใจว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วย โดยไม่ก่อให้เกิดผลเสียในระยะยาว องค์ความรู้เรื่อง Oncogenesis ที่ทรงบรรยายทั้ง สี่ ครั้ง ได้สร้างความรู้ความเข้าใจ ตั้งแต่พื้นฐานการเกิดโรค กลไกการเกิดพยาธิสภาพของมะเร็ง ที่จะนำไปสู่การพัฒนาวิธีการวินิจฉัยโรคมะเร็ง ตั้งแต่ระยะเริ่มต้น จนถึงการพัฒนายาที่มีคุณสมบัติเฉพาะ เพื่อนำไปสู่การรักษาแบบมุ่งเป้า ซึ่งเป็นความหวังที่จะทำให้การรักษามีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิม ส่งผลให้ผู้ป่วยมีอายุยืนยาว มีโอกาสหายขาดจากโรค และกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข